ฮะ อะไรนะ วาชี้กองทุนต่างชาติสบจังหวะหุ้นร่วงเข้าซื้อ
วาชี้สถาบันต่างชาติเข้าซื้อหุ้นผ่าน เอ็น วี ดี อาร์ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านหุ้น ช่วงราคาร่วงหนัก สอง วันทำการ ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังนักลงทุนตกใจข่าวผู้ถือหน่วย วา อาร์ ที ไม่อนุมัติเพิ่มทุน สี่จุดสองแปด พันล้านบาท พร้อมยืนยันไม่ส่งผลกระทบต่อกระแสเงินสด งบลงทุนปีนี้เหตุรายได้จากการขายสินทรัพย์มีเพียง หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านบาทเท่านั้น ขณะที่ cash flow สูงถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาท จ่อ spin-off บริษัทลูกขาย ไอ พี โอ ในปีหน้า
ซึ่งในส่วนของตัวราคา WHA เองกำลัง sideway หรือปรับฐานในแนวโน้มขึ้น โดยมีฐานสำคัญอยู่ที่ สี่บาทห้าสิบ และมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ ห้าบาทหกสิบห้า โดยราคาล่าสุด WHA ลงมา test แนวรับสำคัญด่านแรกที่ ห้า บาทกับ สี่บาทแปดสิบ ถ้าแถวแถวห้าบาทกับ สี่บาทแปดสิบ รับอยู่โอกาสที่ WHA จะขึ้นไปทดสอบ ห้าบาทห้าสิบ และ ห้าบาทเจ็ดสิบ จะเกิดขึ้นต่อไป แต่ถ้าแนวรับ สี่บาทแปดสิบ ไม่สามารถที่จะรับการลงของราคารอบนี้ได้ ราคามีโอกาสลงไป test แนวรับสุดท้ายที่ สี่บาทห้าสิบ เราค่อยไปรอดูแถวๆนั้นต่อไป เพราะฉะนั้นจุดแนวรับสำคัญของ WHA อยู่ที่ สี่บาทแปดสิบ กับ สี่บาทห้าสิบ ถ้ายังรับอยู่โอกาสขึ้นต่อก็ยังมีอยู่ แต่ถ้าหลุด สี่บาทห้าสิบ ได้จะกลายเป็นแนวโน้มลงทันทีครับ อยากรู้ตัวไหนอีก คอมเมนต์มาเลยครับ